ดาวมยุรีอัพหน้าสวยลดอายุ แห่ให้กำลังใจหน้าใหม่ไม่เป็นอย่างที่คิด ดาวมยุรีอัพหน้าสวยลดอายุหลังผ่านมรสุมหน้าพัง ยี่สิบ ปี ดาวมยุรีอัปเดตหน้าล่าสุด หลังอัพสวยดึงหน้าลดอายุย้อนวัยครบ สาม วัน คลิปนี้ยอดวิวคนดูเป็นล้าน ชอบมากชมคุณหมอไม่หยุดเลย เรียกได้ว่าอัปเดตความสวยอยู่เสมอสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังดาวมยุรี โดยล่าสุดวันที่ สอง เมษายน สองห้าหกหก ทางคลินิกได้โพสต์คลิปวิดีโอ ดาวมยุรีหลังอัพสวยดึงหน้าครบ สาม วัน พร้อมระบุว่าอัปเดตดึงหน้าคุณดาวมยุรีหลังดึงไปได้แค่ สาม วัน คุณดาวชอบมากชมคุณหมอไม่หยุด ดาวมยุรีดึงหน้า ดึงหน้าลดอายุย้อนวัย คุณหมอกรอยู่ดีคลินิก โดยในคลิปดาวมยุรีบอกด้วยว่าวันนี้เป็นวันที่ครบ สาม วันที่อัปเดตสวย วันนี้มาถอดผ้ารัดหน้าแล้วทำความสะอาดไม่รู้สึกอะไรแล้ว ที่ทำที่นี่คุณหมอเก่งมาก อีกหนึ่งเดือนเราจะมาเจอกันใหม่ มาติดตามความเคลื่อนไหวว่าหน้าดาวจะเรียวขึ้นกระชับขึ้นไหม ตอนนี้ก็กระชับ แต่อาจจะยังบวมอยู่ ฝากทุกคนติดตามด้วย งานนี้ดาวมยุรีลุคใหม่จะสวยปังขนาดไหนนั้น รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคนที่เจอมรสุมทำหน้าสวยอย่างหนัก เพราะทำกับหมอไม่ดีสำหรับนักร้องชื่อดังดาวมยุรีที่ล่าสุดได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ของตนเองให้ได้ฟังในรายการ ว่าต้องทนทุกข์เกือบ ยี่สิบ ปีกับสิ่งที่ต้องเจอตอนทำนะแป๊บเดียว แต่ตอนแก้นะนานมากใช้เวลา ยี่สิบ กว่าปีกว่าจะกลับมาได้ เพราะตอนนั้นเราไปโดนหมอไม่ดี จากหมอไม่ดีก็มาแก้ แต่มันก็แก้ไม่จบ จนมาวันนี้ ตอนนี้ก็ไม่ได้ศึกษาหาความรู้เมื่อ ยี่สิบ ปีย้อนไป เรื่องนี้ไม่เป็นที่เปิดเผยแบบนี้ เพื่อนชวนไปที่ไหนก็ไป โดยเฉพาะที่เราไปเจอคนเยอะๆ นั่งรอ สามสิบถึงสี่สิบ คน น่าจะเก่ง น่าจะ work น่าจะดี เพราะว่าไม่ได้ศึกษาหาความรู้ด้วย มันขาดความมั่นใจไปหลายปีเรื่องการงานขาดโอกาส สารพัดที่เจอแต่ต้องยอมรับกับข่าวที่มันเกิดขึ้น บางทีเราก็ไม่ได้เป็นแบบที่ข่าวเขียน แต่คนอ่านแค่หัวข่าวเราก็ต้องยอมรับปรับตัวปรับใจมาก เลยต้องไปพึ่งธรรมะเพื่อทำให้อยู่ได้ เพราะตอนนั้นคิดแต่เรื่องนี้ทำให้เราเครียดมาก ไม่มั่นใจทุกใจทุกเวลาที่เราส่องกระจกประมาณ ยี่สิบ ปี เจอมาสารพัดแต่เราต้องแกร่งเพราะเราทำตนเอง ทำก็ต้องแก้ก็ต้องยอมรับให้กำลังใจตัวเองมากๆ ตอนนั้นก็คิดมาก แต่โชคดีก็ได้ธรรมะเข้ามาช่วย ค่อยๆปล่อยวาง